เดี๋ยวเราจะมาตำนะคะ ใส่พริกเสร็จก็ตำนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ พริกตำอายุ 14 ขวบก็ 14 เม็ดนะคะพี่ๆ ตำแห้งๆนะคะ ให้มันแหลก เดี๋ยวเราจะใส่พริกเพิ่มนะคะพี่ๆ เอาแบบวันนี้จะกินแบบเผ็ดๆ เผ็ดแบบหูหลูไปเลย ให้มันรู้กันไปเลยว่าใครเป็นใครนะคะ เอาแบบเผ็ดหูหลูค่ะ คือตำในวันนี้นะคะ วันนี้เฮากะสิมาใส่บักเขือเทศนะคะ มะเขือเครือบ้านเราจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ก็จะใส่นี่ค่ะ ประมาณกี่ลูกไม่รู้อะ เดี๋ยวค่ะ โอ้ย อย่ามาลักจ้า อย่ามาลักจ้า จะมาลักของกันได้ยังไง มันยิ่งน้อยอยู่ เนี่ยค่ะ เราใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะนาวนะคะ ใส่ตามความเปรี้ยวของเรานะคะ ซึ่งเราเป็นคนเปรี้ยวมาก เพราะว่าเราเป็นคนจุกแร้เหม็นนะคะ เราก็จะเปรี้ยวๆนิดนึง นี่จ้า เราจะใส่สามกีบนะคะ หรือว่าสามงีมบ้านเราค่ะ แล้วเราจะใช้ เฮาสิใช้ <laughs> ผงชู ผงชูนะคะ ฮะ อุ้ย อุ้ย พี่ๆ เฮ็ดแนวใดมันโหลอะ เบิ่ง <laughs> เฮากะสิหยอกให้มันเข้ากันซะก่อนนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะย่อๆให้มันเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ปลาร้าจ้า ไม่มีแบรนด์นะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ก็เลยไม่ได้บอกชื่อสูตรหรือว่าแบรนด์นะคะ เราจะใส่ประมาณช้อนครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะใส่ที่ขาดไม่ได้ค่ะ หัวปลาแดก ปลาแดกตวงนะคะ ที่ผสมกัน เอ้า จะมาลืมใส่น้ำตาลปี๊บ มื้อนี้ก็บ่ได้มีเส้นบักหุ่งนะคะ ก็เลยสิใส่เส้นข้าวปุ้น บ่มี แซ่บเลยเนาะ
แม่ พริกปลาหมึกให้แหน่ พริกปลาหมึกให้แหน่
เราจะใส่ นี่ค่ะ
อุ้ย มันใหม่ไม่หรอวะ
มันกึดๆได้ มันเหมือนเท้าเบบี้ควาย เบบี้ควายเนาะ มันก็เป็นตาอีทะลา แม่น กิโลด กิโลดตามมันแหละ นี่จ้ะ น้ำปรุงมันก็จะได้ประมาณนี้ แบบ มันจะเข้มข้น เพราะว่าเฮาใส่ผงชูรสหลายค่ะ มันก็เลยสิแบบ เอ้า เอ้า คือแซ่บแท้ ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ แต่ก็ยังบ่เปรี้ยวพอนะคะสำหรับเรา มันอยากออกไปแบบหวานๆเนาะ แต่เราแบบชอบกินเปรี้ยวไง เพราะว่าตัวเราเปรี้ยว เพราะว่าตัวเรามันเหม็นเปรี้ยว เราก็เลยแบบชอบกินเปรี้ยว นี่จ้า คันบ่ใส่ถุงมือก็อย่าว่ากันเด้อจ้า เพราะว่าตำกินเอง ตำให้คนในเฮือนกินค่ะ ก็กินขี้มือกันไปนี่แหละค่ะ มันจั่งใหญ่ไว รสชาตินี่แบบ พอปะเนี่ย มาใส่ นี่จ้า ปลาหมึก ไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาหมึกอะไรที่มันเป็นหนวดใหญ่ๆอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ อันนี้กุ้งแบบแช่โซดาเนาะ เออ แช่โซดาแล้วก็มาน็อกน้ำแข็งไว้ค่ะ เพื่อความแบบกรุบๆของกุ้งนะคะ เพื่อให้กุ้งแบบกรุบๆนะคะพี่ๆ นี่จ้า ใส่ลงไปเลย อันนี้บ่รู้ว่าเขาเอิ้นแบบเมนูหยัง ตำเส้นข้าวปุ้นใส่ทะเล แบบตำทะเลใส่เส้นข้าวปุ้นประมาณนี้นะคะ นี่จ้า มันก็จะมา นี่ค่ะ มันจะออกแบบหน้าตาแบบนี้พี่ๆ ดู มันน่ากินใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็มาใส่เส้นข้าวปุ้นกันค่ะ เส้นข้าวปุ้นของเรามันเป็นเส้นข้าวปุ้น มันเป็นเส้นข้าวปุ้นแห้งค่ะ หนูแบบ อุ๊ย แม่ต้องด่าหัวแน่ๆเลย ลาวบอกให้เฮ็ดห่อเดียวแต่เฮ็ดสองห่อว่ะ เป็นอะไรดี มันหยองเหมือนอะไรไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัด เดี๋ยวมันเส้นมันสิดีดตากันนะคะพี่ๆ เราต้องมาตัดก่อน อุ๊ย นี่ค่ะ เราจะใส่ประมาณนี้นะคะ เอาคือเป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บจนอยากไห้เลยนะคะ เบิ่งจ้า อู้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ สิรสชาติแบบใดน้อ มันสิแซ่บคือคนตำอยู่บ่น้อ รสชาติที่ตามหานะคะ แซ่บคักค่ะพี่ๆ